สำนักงานจัดหางานจังหวัดชุมพร ขอนำเสนอผลการดำเนินงานและผลการใช้จ่ายเงินกองทุนเพื่อการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว ต่อคณะอนุกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานและผลการใช้จ่ายเงินจำนวน สาม โครงการดังนี้ โครงการที่หนึ่ง โครงการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว เป้าหมาย ออกใบอนุญาตทำงานให้กับคนต่างด้าวจำนวน ห้าร้อย คน ผลดำเนินงาน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสอง ต่ออายุใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวจำนวน สองหมื่นหนึ่งพัน คน ผลการดำเนินงาน สามหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้าห้า รับแจ้งเข้าออกการทำงานของคนต่างด้าวจำนวน หกพัน คน ผลการดำเนินงาน เก้าพันหกร้อยห้าสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดแปด จัดทำข้อมูลการทำงานของคนต่างด้าวนายจ้างสถานประกอบการจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครั้ง ผลการดำเนินงาน สี่หมื่นสองพันแปดร้อย ครั้ง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดหกสี่ คณะกรรมการได้อนุมัติกรอบวงเงินโครงการจำนวนทั้งสิ้น ห้าล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ผลการใช้จ่าย สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้า บาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหกเก้า โครงการที่สอง โครงการเสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้างสถานประกอบการแรงงานต่างด้าวและองค์กรภาคีเครือข่าย เป้าหมาย นายจ้างสถานประกอบการผู้แทนชมรมสมาคมอาชีพ องค์กรภาครัฐภาคเอกชนผู้นำชุมชนที่เข้าร่วมอบรมจำนวน สี่ร้อย คน ผลการดำเนินงาน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเก้าจุดสองห้า คณะกรรมการได้อนุมัติกรอบวงเงินโครงการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันหกร้อย บาท ผลการใช้จ่ายเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันหกร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โครงการที่สาม โครงการประชาสัมพันธ์การจัดระบบแรงงานต่างด้าว เป้าหมายการดำเนินงาน จำนวนภาครัฐ องค์กรเอกชน นายจ้าง สถานประกอบการ แรงงานต่างด้าว ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ประชาชนทั่วไป ได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการทำงานของคนต่างด้าว จำนวน ห้าพัน ราย ผลการดำเนินงาน สามพันสามร้อยสามสิบ ราย คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดหก คณะกรรมการได้อนุมัติกรอบวงเงินโครงการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ผลการใช้จ่ายเงิน เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ บาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด ขอจบการนำเสนอขอบคุณครับ